กลับมาบ้านได้ยินว่าเพิ่นจะเฮ็ดไอ้เฮ็ดหยังนะกิ่ง
เห็น <laughs>
เฮ็ดที่ไว้
อันหม้องนั่ง
ศพเนาะเออหม้องนั่งไว้ศพของ
หม้องสวด
หม้องสวดศพพะนะพี่น้อง ก็เลยอั่นเพิ่นพากันมาเฮ็ดวัดเฮ็ดหยังก็เลยสิซื้อไอ้น้ำโค้กน้ำแข็งขนมนมเนยเอามาไว้ให้ ผู้เพิ่นเฮ็ดได้กินเนาะโอ้ฟังทางพุ่นติ
ให้เอาไปหาหลวงพ่อก่อน
หลวงพ่ออยู่ไส อยู่อยู่ในวัดบ่ ก็เลยจะเข้ามา เอาขนมนมเนยมาไว้ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดได้กินเนาะพี่น้อง บ่ได้มาเฮ็ดซอยเพิ่นแต่ว่าเอามาเป็นของฝาก หลวงพ่ออยู่กุฏินี่ติ
พูนล่ะ
ไส
ทางพู้นล่ะบ่หลวงพ่อ
บ่
น้อย
อ่าถอยซั่นถอยถอย โอ้พุ่นน่ะเห็นแต่เพิ่นพากันเฮ็ดอยู่ทางพู้นไกลๆพู้นพี่น้อง
ทำไมไม่ให้ฉันถือให้มากล้องเนี้ย
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวขี่รถโค้งไปได้ไหม
ได้
ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวถอยรถก่อน หลวงพ่อแล้ว บ่อยู่พุ่นติ บ่อยู่หม้องเพิ่นเฮ็ดติ
อาจคือเงินหา
ไม่เป็นเรามาฉันเพลแล้วนะ เอามาถวายไว้เอาไว้ให้เพิ่นได้ อันนี้ก็วัดชาวบ้านเพิ่นพากันเฮ็ดเนาะพี่น้อง บัดนี้ เพิ่นสิเฮ็ดไว้หม้องเก็บศพก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเฮ็ดก็ บ่ได้มาเฮ็ดช่วยก็สิเอา แนวอยู่แนวกินมาไว้ให้เพิ่น โอเคลงไปเบิ่งดูหลวงพ่อเราอยู่บ่ มาถือเอาน้องกิ่งมาถือเอา ออกไปก่อนลงรถไปก่อน อ่ะเปิดประตูลงรถไปก่อนเอาอัน
เอา
เอ็มร้อยพี่น้องเอ็มร้อย น้ำโค้กขนมนมเนยมาไว้เพิ่นผู้หญิงก็มี <laughs> มาถวายเพิ่นไว้ น้ำแข็ง โอเคจ้ะพี่น้อง เอ้อมีเพลง
คำนามน เสียใจเสียผู้เสียคนเหมือนดังโดนยาสั่งให้
เพิ่นพันเฮ็ดช่วยกัน
ตาย กุหลาบน้ำ
บ่ได้มาเฮ็ดซอย
เชยชมพึงให้ระวัง
มีหยังก็สิได้เอามาให้อยู่ให้กินแล้วบัดเนี่ย
เหมือนเธอที่งามเพียงร่าง
ผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนาเฮาพี่น้อง
แต่ใจนางไม่งามอย่างกา
รอคือเก่า
ย เพราะหลงกลิ่นหอมชายถึงยอมรักเธอง่ายได้
อันนี้เสียงเขาได้เนี่ย
น้ำตื้นปลาติดแห่งตาย เหมือนดังชายที่ลง คำลวง
เขาจะได้
เอารอยมาหา
ฮะ
เขาสิได้อยู่สิมันมีเสียเพลง
แล้วเอาล้านมาลบเสียก่อน
อันนี้ลงเฟียน
อ๋อ
ดังน้ำกลิ้งบนใบบอน
เออ
คำปลิ้นปล้อนทำให้ช้ำสวง
เพิ่นน่ะพี่น้อง ขี่จักรยานตากแดดพี่น้อง ว่างๆ นี่กับขี่จักรยานนี่ล่ะไปโรงเรียนน่ะ ระยะทางไปโรงเรียน สองกิโลขี่จักรยานบางมือกะ โซตก โอเค ได้ อ่าเดี๋ยววันนี้